สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดนาทีสามีบุ๋ม ปนัดดาทำกับลูกจนชาวเน็ตแห่เตือนก่อนเจ้าตัวตอบกลับแบบนี้แต่ละบ้านมีการเลี้ยงลูกไม่เหมือนกันจริงๆและที่ผ่านมาครอบครัวดาราครอบครัวไหนเผยโมเมนต์เลี้ยงลูกเล่นกับลูกก็เจอดราม่าชาวเน็ตช่วยเลี้ยงลูกเช่นเดียวกับล่าสุดบุ๋ม ปนัดดา วงศ์ผู้ดีโพสต์โมเมนต์ที่สามีก๊อตอาทิตย์เล่นกับน้องอเล็กซ์ที่เธอระบุข้อความว่าแฮชแท็กเมื่อมีพ่อเป็นนักกล้ามและแฮชแท็กเมื่อมีลูกเป็นเด็กผู้ชายการละเล่นต้องออกมาเป็นแนวนี้อันนี้น้องจับนิ้วคุณพ่อขึ้นไปเองแล้วปล่อยตัวลงมาเองค่ะเสียดายถ่ายที่เล่นก่อนหน้านี้ไม่ทันท่ามกลางหลายคนเข้ามาชมความน่ารักของทั้งคู่แต่มิวายเจอดราม่าเจอคอมเมนต์ชาวเน็ตมาเตือนทั้งบอกว่ากระดูกน้องยังไม่แข็งแรงนะคะเดี๋ยวข้อต่อแขนมีปัญหาสงสารน้องอเล็กซ์อีกคอมเมนต์บอกว่ากลัวแขนน้องหลุดจังค่ะอีกคอมเมนต์บอกว่าไม่กลัวไหล่น้องหลุดหรอคะอีกคอมเมนต์บอกว่าคุณเด็กกี่เดือนมาเล่นกระชากขึ้นอย่างนี้แขนหัวไหล่หลุดพอดีคุณน่าจะไปฟิตเนสโหนบาร์ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ดูจะได้รู้สึกเป็นต้นนอกจากนี้พบว่าแม่บุ๋มก็ได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์ชาวเน็ตที่บอกว่าต้องมีดราม่าแน่ๆโดยแม่บุ๋มบอกว่าแต่ละบ้านเลี้ยงคนละแนวสบายใจได้
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Online
ขอบคุณครับ